ล่าสุดบอสโจยมนินทร์นะครับผมได้แชร์โพสต์ของเพจคนลูกทุ่งออกมา เพิ่นลงข่าวไว้ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องบอกว่า
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างปรากฏการณ์ร้านแตกผุดโปรเจกต์ใหม่
อืม
นับเป็นคณะหมอลำคณะเดียวที่ปิดวงเหมือนไม่ได้ปิด ไม่ได้หยุดพักกันเลย บอสโจยมนินทร์พาลูกน้องศิลปิน เดินสายลุยงานผับร้าน
อืม
งานปิดวิกงานประจำปี
อืม
ได้รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้น ลงร้านลงผับคนแน่นจน เดี๋ยวนะ คนแน่นจนเข้าไม่ได้ อืมก็มี
อืม
ขณะที่ทีมแดนเซอร์ก็ขมักเขม้นในการซ้อมโชว์ใหม่ที่จะเปิดฤดูกาลอ่าที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวป๊าดอืม
อืม อืม สมาชิกหลายกว่าทุกปีแล้วว่ะ
แมน อ่า ล่าสุดหนุ่มโจยมนินทร์ปิ๊งไอเดียผุดโปรเจกต์ใหม่สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์
อืม อืม อ่า
อ่า ในโชว์จะมีศิลปินในสังกัด สาวน้อยประมาณ
อืม
สองสาม คนพร้อมแดนเซอร์
อืม
อ๋อ วงดนตรี
อืม
เริ่มรับงานวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ อ๋อ เหมือนเป็นวงแบบเป็นวงเป็นแบรนด์ที่รับงานแบบ
ช่วงเปิดฤดูกาลของวงใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็สิมีวงน้อยๆย่อๆของเพิ่นเอออุ้ยจะจะสิเอาเงินไปไว้ไสเนาะ
อ่า แมนแมนแมน แมน เป็นแบรนด์อ๋อ ป๊าดพี่น้อง
เออคนละเหลือใจ
อืม
อืมมื้อคืนนี้ก็ทำการแสดงอยู่โลตัสแก่งคอยอะจังหวัดสระบุรีคนก็อาญะคือเก่าหั้นแหละก็หลายคือเก่าก็ยังว่าสาวน้อยมินิสาวน้อยไปไสมาไสคนก็เต็มคือเก่าสิวงใหญ่วงน้อยก็เต็ม
อืม อือหือ เต็มอีหลี แมนคนหลายหลาย
อืม
มื้อนั่นเดไปงานอยู่ร้านเช็คอินคลองหก
นั่นแหละ อ่าหมู่บ้านวันที่ห้าเออ
วันที่ห้าก่อน คนเยอะมากพี่น้องจนเต็มร้าน
เยอะมาก อืม
อืม
ออนซอนเนาะเมื่อคืนนี้ก็เต็มร้านคือกัน
มื้อคืนอยู่ไสนะ อยู่สระบุรี
โลตัสแก่งคอยเออ
อ๋อที่เป็นโดมแม่นบ่
แก่งคอยใช่ใช่เป็นโดมอืม
คนก็เยอะอีกนะ บ่ว่าสิไปไสพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าสิเป็นวงใหญ่วงน้อย
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ นี่ก็เป็นกระแสที่ดีของเพิ่นเนาะ
อืม เมื่อคืนนี้อุ้ยนางเอกเพิ่นหลายคนแฮงเด้
อืม อืม
อนำทีมโดยหนุ่มโจอุ๋งอิ๋งอ๋อมแอมวัดศิวดลแล้วก็ผู้ใดอีกแน่นี่ที่เพิ่นเอาโพสต์ลงนี่นี่นี่หลายคนอยู่นี่อ่า
อืม อืม ไสแหน่
มันตรงซื้อหน่อยๆเบิ่งเบิ่งหน้าเอา
อ๋อมีเอ่อ วัดศิวดลพระเอกเขม
อืม อืม
พระเอกต้นกมลชัย พระเอกฮอตดี้อ่า
อืม
พระเอกเขมเนาะ
อืม
ก็พอละ
หอบไปเบิดเลยตัวนี้พระเอกนางเอกนี่
เดี๋ยวนะ นัทสุรศักดิ์ อืม โอ้อ่านบ่ออกอีหลีตัวหนังสือหน่อยปันปัน
อืม เออขนาดใส่แมนๆอยู่
สู่สายใยชมพู่
เออเออหลายคนอยู่เออ
หลายคนครับพี่น้องอืม กับศิลปินในสังกัด
ชมพู่รุ่งนภาเออ
เออ ตัวหนังสือน้อย
อนิสยาอนิสาเออตรงซื้อหน่อยหลายคนอยู่ค่ะคุณน่ะมีแต่ผู้เป๊ะๆเลยไปฟ้อนไปรำอืมเต็มที่
ครับผมก็คือ อืม ก็คือเต็มที่นั่นล่ะเต็มที่ของเพิ่นนั่นล่ะ มินิก็เหมือนไม่มินินั่นแหละ
อืมเต็ม ใช่เต็มอยู่แล้วแหละ
แล้วล่าสุดเด้เก้าชั่วโมงที่แล้วเห็นบอสโจโพสต์นี่เนี่ย
พี่น้อง อืม อื ว่า
ผมพ่อฮู้โชคชะตาของการทำวงในฤดูกาลที่จะมาถึงอยู่ครับ
เออ อืม
แล้วก็มีบุคลากรนักแสดงเยอะที่สุดตั้งแต่ตั้งวงมา
นั่นแหละ นั่นแหละ
ป๊าดแสดงว่าเสริมทัพอีกหลายเลย้นะ
นี่แหละอู ยตอนสอนเนาะ
แล้วก็ ลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่เป็นสาวน้อยมา
อืม อื
อืม
ม
แสงสีเสียงอลังการกว่าทุกปี
อืม
โอ้ การลงทุนและค่าใช้จ่ายเยอะที่สุดของวงตั้งแต่ตั้งวงมาคาดว่าจะเป็นหมอลำเพลินฟิตเนสว่าสั่นคือว่าสั่น
อืม เออ เออเขาจะ
เฮ็ดเอากล้ามมันวะ
เออ โอ้ยสิเอาธุรทุกธุรกิจอีหลีข้อยละเงิดหลายพ่อใหญ่โจเออ
เออ กะสร้างพ่อเฮาอ่ะอยากเฮ็ดฝันดีครับเจ็ดโมงโอโพตอนเจ็ดโมงเวลานอน
สาวน้อย เออ อืม
จะเอาเวลาไหนนอนงงคือกัน
เนาะ ความม่วนทุกพื้นที่ก็ยังว่าเคยไปสัมภาษณ์เคยถามเลาส่วนตัวว่าเลาเอาเวลาใดไปเที่ยว
คอยเห็นโพสต์อืม อ่า
เวลาใดใช้เงิน เลาว่า
เวลาไหนนอน
เออ ปีหนึ่งได้เที่ยวอยู่จักเทื่อหนึ่งดอกเออ
อื
เหมือนว่าเวลาไปงานแต่ละงานแต่ละพื้นที่แต่ละหม้องน่ะก็ถือว่าโอกาสเที่ยวนำแล้วเลาว่าจั่งซี้เออเวลานอนเลาก็แทบบ่มี
ม อืม ครับโอ้
เออเลาว่าเลาสิไปนอนประมาณตีสองตีสามนอกนั้นก็ให้แบบว่า
อืม อืม
อ่า ผู้จัดการผู้บริหารเพิ่นจั่งซี้นะเฮ็ดงานเฮ็ดหยังไปจั่งซี้เราก็ไปพักแหน่จั่งซี้นะ
อ๋อ
เออแต่ว่าซาเบิ่งมื้อนั้นก็บ่เห็นเพิ่นพัก
อืม
ซาเพิ่นสิไปพักได้เออ
แม่น
คนมาหาผู้นั้นผู้นี้มาหา
เพราะเวลาว่างของเพิ่นคือหยังเพิ่นก็บ่ได้นอนพักผ่อนเดะกดโทรศัพท์ลงคลิปตัดคลิปลงคลิปเด้พี่น้องอู้คน
เออ บ่ได้นอนลงคลิป แม่น แม่น
คนแบบว่า
อืม
คนที่เก่งที่สุดอีหลีว่าคือ
อ่า
ยอมในความที่แบบ คือบริหารจัดการเวลาแบบว่าได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแต่ว่าบอสโจสามารถใช้เวลาได้มากกว่าคนอื่น
เออ มากมาก
เออ
อืม มนุษย์เหล็ก
แม่นเรายังมีเวลานอนไล่อั่นเล่น TikTok มีเวลาเบิ่งซีรีส์เบิ่งหนังเด้เออ
ข้อยละเหลือเชื่อ แม่น แม่นมีเวลาเที่ยวมีเวลาเที่ยวเรานั่นเพิ่นนี่
อืม
อู้ จักสิเอาเงินไปไว้ไสเนาะบอสโจเนาะ
แม่น
จักแม่นคักแม่นแน่
แล้วมื้อคืนอุ๋งอิ๋งมาในลุคใดล่ะเราบ่ทันได้เว้าฮอดอุ๋งอิ๋งเดะนี่
เว้าถึงอุ๋งอิ๋งบ่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
น้องอุ๋งอิ๋งนี่มาในลุคหวานอีกแล
อ๋อมาลุคนี้เหรอสีชมพูเหรอ
้ วสวยหวานอืมแม่น
นี่เหรอ ป๊าด
สวยเนาะสูเนาะเออ
เอาวันนี้สวยนะเอาสวยหวานจัง
สวยขึ้นทุกวันทุกวันนะคะยิ่งโตเป็นสาวก็ยิ่งสวยนะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
อืม
เนี่ยน้องกะมาโพสต์ในอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงมาขอบคุณส่งงานวันนี้ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมาลัยจากแม่ฮักบุรีรัมย์อ่ะขอบพระคุณชุดจากแม่กาแตและมาลัยที่เอามาให้ลามือนี้
อืม อืม
อ่ามาลัยด่านหนาเวทีแน่ตุ๊กตาแน่แล้วก็
อืม
อ่าแล้วก็ติ๊บด้วยนะคะที่มีโอกาสมีโอกาสจังพอกันไหมเพิ่นว่าจั่งซี้เออน้องก็ได้ตุ๊กตาได้พวงมาลัยแล้วก็ติ๊บอืมหน้าเวทีแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจอืมก็เหมือนว่าไปออกคอนเสิร์ตทุกวันเลยเนาะเออตุ๊กตาตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม อื ม ตา อืม ตุ๊กตาน่ารักมาก ได้ตุ๊กตาทุกมื้อ
เออ
มื้อวานน่ะมื้อก่อนเพิ่นก็ได้
แม่น กับหมอได้ล่ะลูกน้องอุ๋งอิ๋งกับหมอกับตุ๊กตาแห้งแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะ
อืม แต่เป็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋งอย่างหนึ่งนะ
ตะมุตะมิ
เวลานางเสร็จงานแต่ละงานนางก็จะออกมา
อืม อืมขอบคุณเออ
ส่งงานมอบงานเออขอบขอบคุณขอบคุณแฟนคลับเอฟซี
แม่นขอบคุณแฟนคลับ
อย่างสิแหม
สิได้น้อยได้หลายน้องก็ออกมาส่งงานทุกมื้อเออออกมาขอบคุณแฟนคลับทุกมื้อ
แม่น
แต่แต่น้องเดี๋ยวนี้เนาะเปลี่ยนลุคไปเรื่อยแล้วก็ชุดนี่ก็คือแบบว่า
อื ม
เอ้ยบอโจนี่จัดให้ลูกสาวเป็นคักขนาดเนาะ
อีหลี
มือหนึ่งเขาได้สุดบ่ซ้ำแบบอืมแต่ละมือไปออกงานกับบ่ซ้ำแบบสวยหวานขึ้นไปเรื่อย
ถือว่า ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองมากๆ คือแต่ละมือว่าอุ๋งอิงจะใส่ชุดใดออกมาโซ่อุ๋งอิงจะแต่งหน้าลุคใดเป็นที่น่าจับตามองมากๆเลยนะเพราะแต่ละมืออะน้องแต่งหน้าแบบว่าเบิ่งเอายังมือก่อนเบิ่งเป็นสาวแบบคือสาวจีนแหม
อ่า แมน เออ อ่า อืมมือก่อนแกะ เออแมน
มีแต่คนว่าสาวจีน
อืม
สั่งแต่งหน้าอู้สั่งแองจี้แม่นบ่นี่
อืมเอนจี้
สั่งแองจี้โอ้
แต่งในลุคใด มาในลุคหวานวันนี้สีชมพู
แต่ว่ากระแสตอบรับดีนะการแต่งหน้าของช่างแองจี้คือคือสวยเข้ากับน้องอุ๋งอิงมากๆเลยแฟนคลับได้ยินแฟนคลับเว้าหลายแล้วเด้ว่า
อืม อืม ใช่ อืม
ช่างแองจี้คืออู้ฝีมือไม่ธรรมดา
ฝีมือ จริงๆ
อืม
สุดยอดอีหลีมันมันเหมาะไงเวลาแต่งหน้าน้องออกมามันเหมาะกับวัยน้องมันบอกบุคลิกกับบุคลิกน้องสิแม่เออถือว่าแต่งหน้าน้องนี่ออกมาสวยมาก
แม่นแม่น อืม แม่นครับ
เปลี่ยนไปแต่ละวันก็คือแบบบ่ซ้ำกันแหมเออแต่ละมือ
สวยอีหลี เอาแล้วล่าสุดเด้มินิคอนเสิร์ตเพิ่นสิอยู่ไสมื้อนี้บ่มีแม่นบ่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เจ็ดแต่เห็น
อ๋อวันนี้มันจะไม่มีวันเป็นวันที่แปดเลยเนาะ
ไม่มีมีวันที่แปดเห็นลงวันที่แปดอยู่
วันที่แปดอยู่ที่งาน
อืม
เคหะเคหะกทมสี่เคหะกมสี่รามอินทราบางเขนเนาะ
เคหะ กมสี่ กม อ่าอยู่กรุงเทพมื้อนี้
ก็เป็น อย่าลืมพรุ่งนี้นะครับเราอยู่ที่เคหะกมสี่รามอินทรานอนแล้วจริงๆฝันดีครับนอนเนเด้
อืม โอ้นอนในเด้อบอโจ
อนอนเนทออืม
เออ
เห็นแล้วว่าเราสินอนเราสินอนสินอนกับโพสต์อยู่กันละ
เออ แต่ว่าเราก็ <laughs> อีหลีโอ้ยแต่สุดยอดอีหลีเนาะพาลูกพาเต้าหาเงินผู้ทางบ้านก็พากันซ้อมแหมซ้อม
อืม ครับ
ร้องซ้อมเต้นซ้อมอู้ยหาเงินไปอั่นให้ค่าข้าวค่าน้ำลูกๆก่อนจั่งซี้นะอยู่บ้านพากันซ้อมเปิดฤดูกาลนี่เปิดฤดูกาลเดือนกันยาไม่ใช่เหรอยี่สิบเจ็ดบ่
อืม กันยายี่สิบกว่านี่แหละ
ยี่สิบเจ็ดบ่เห็นเราลง
ยี่สิบสามหรือยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบหยังนี่แหละนะ
บ่ นี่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 ทางกำนันแก่เพิ่นโทรมาแม่นบ่โทรมาเดือนเดือนละสิบคิวมีอยู่ในมือขอสักสิบคิวแรกๆเร็วๆนี้เริ่มยี่สิบเจ็ดสิงหานี้ได้ไหมงานกลางแจ้งที่กทมท่านกำนันครับวงผมยังไม่เปิดเลยครับบอโจก็เลยตอบบางซี่อ่า
อือฮึอ๋อยี่สิบเจ็ดเหรอ อืม อืม อ๋อ อ๋อเหรอ อืม
คือกำนันเพิ่นอยากได้คิววันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ก็เออสิงหาแต่ว่าเพิ่น
อ๋อ สิงหา แต่เพิ่นเปิดตุลา
เพิ่นเปิดกันยาอ่าผมเปิดวงวันที่ยี่สิบสามกันยายนครับเวทีใหญ่เปิดวงสาวน้อยอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับเริ่มยี่สิบสี่กันยานี้สนใจทักจองคิวได้เลยสาวน้อยเสดิร์ดแบนอ่าอันนี้สาวน้อยเสดิร์ดแบนก็คือสิเป็นตั้งขึ้นมาใหม่อีกอันนึงอืมจะเป็น
กันยาอ๋อ อือฮึ อืม อืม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  อ๋อเพิ่นสิตั้งเสดิร์ดแบนขึ้นมาก่อนช่วงนี้บ่แล้วก็จะเปิด
เออ เสดิร์ดแบนเร็วๆนี้เพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะเปิดออกมามื้อใด
เพิ่นจะเปิดนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นโพสต์ล่าสุดห้าสิบสองนาทีเพิ่นว่าความม่วนทุกพื้นที่ต้องมีคำว่าสาวน้อยสาวน้อยเสดิร์ดแบนเร็วๆนี้ก็คือเหมือนว่าการตั้งเหมือนวงหมอลำซิ่งไงเวลาเปิดวงมาวงใหญ่เพิ่นก็อ่าวงใหญ่มันก็ต้องใส่งบหลายบ่วงน้อยเออ
อ่า อือฮึ อ๋อ เริ่มรับงานยี่สิบสี่กันยา
อืม
ก็สิเริ่มพร้อมๆกับเปิดวงใหญ่พู้นล่ะ
เริ่มรับงานเออพร้อมกันว่าเปิดวงแม่นเพิ่นก็สิตั้งหวานเจี๊ยบสุดยอดเลย
อืม ก็เหมือนบาศิลปินของสาวน้อยก็สิ
เออ
สองสามคนเนาะ
อ่า
ก็พร้อมแดนเซอร์พร้อมวงดนตรีก็จะไปในงานเหมือนเหมือนแบบเป็นวงอันนั้นหมอลำอันนั้นเนาะเป็นแบรนด์ที่รับงานเป็นเป็นวงเล็กอย่างเงี้ย
แม่นแม่นแม่นเพิ่นก็สิแยก ใช่ กะที่เพิ่นออดิชั่นช่วงมื้อหั้นนั่นเด้เพิ่นก็สิแบบว่าเออผู้ใดเหมาะกับหมอลำผู้ใดเหมาะกับวงใหญ่วงน้อยของเพิ่นจั่งซี้แหมเออเอาทุกทางแหมก็คือสาวน้อยนี่ต้องติดหูคนทั้งประเทศแล้วจั่งซี้
อืมโอ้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 แม่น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  อืมเออ ตอน ตอนนี้มีอิหยังแหน่สาวน้อยนี่ตั้งแต่หนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ เออ
คณะหมอลำใหญ่เด้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสองรถแห่
อืมอืม รถแห่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสองหน่วยหรือว่าสามบ่รู้นะอ่า
เออ เออสะ สามอืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีค่ายเพลง
อืม ขายเพลงเพลินละเพลงใช่
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แล้วก็มามีนี่อีก
สาวน้อยเสดิร์ดแบนนี่แหละอ่า
สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์
อ่าพี่เคโบรกเกอร์ผับผับใหญ่ๆที่กทมพี่ขอจองนะ
อืม
พร้อมเมื่อไหร่บอกเลยว่าซานก็คือว่าตามอ่าเดินสายตามอ่าผับตามร้านอาหารใหญ่ๆตามจั่งซี้นะก็คือไป
อืม
ได้ทุกร้านจั่งซี้แหมเออบัดนี้มีอันสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ก็สิบ่มีแบนด์หนึ่งแบนด์สองแบนด์สามบ่บัดนี้บอสโจนี่เอ้ยเราบ่ธรรมดาเดะ
แม่นมีอืม บ่ธรรมดา
เออผู้บริหารใหญ่
เหมือนรถแห่ก็ยังเพิ่มหน่วยขึ้นมาเลยรถ่แห่
ใช ใช่นั่นแหละเพิ่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นเราเก่งเนาะ
อืม เก่งเก่งเก่งในการบริหารเนาะ
อืม อืม
อู้เอาเวลาใดพักเอาเวลาใดนอน
ใช่ใช่
ยอมยอมอีหลี
เออยังไม่เปิดมาอีกสองเพิ่นว่าสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ยังไม่เปิดวงเพิ่นว่างานมาอีกแล้วสองคิวเออผับใหญ่อีกเด้ผับใหญ่โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นและโรงเหล้ามิตรภาพโคราชรอ
อืม มีงานมาอีกสองคิวงานแล้วติ โอ๊ ย อืม
confirm วันที่ครับขอบคุณครับพี่ชายก็คือคิวรอแล้วขนาดยังบ่ได้เปิดวงเบิ่งติล่ะปังวันใดล่ะเอ
อืม อืม อื
อไม่ธรรมดานะบอสโจเนี่ย
ม อ่ะกลับมารอลุ้นกันละกันเนาะพี่น้องเนาะว่า
อืม อืม
ยี่สิบสี่ นี้
อ่า
สาวน้อยอหย่างนะสาวน้อยเสดิร์ดแบนบ่
สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์
สาวน้อยเสดิร์ดแบนนี่สิเป๊ะสิปังปันใดผมว่าคิวงานเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าเพิ่งเปิดเพิ่งเพิ่งเอ่ยมาซื่อๆแหม
เออ เออ อ่า อืม แมนแมนยี่สิบสี่กันยา
กันยังคิวงานเข้ามาเรื่อยๆขนาดนี้พี่น้องครับ
เพิ่นจะเริ่มงานสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นั้นยี่สิบสี่กันยานี่ค่ะพ่อพี่น้องจองคิวหรือว่าโทรไปจองนำบอโจได้เลยกับหนุ่มโจได้เลย
อืม ครับผม ครับผม เข้าไปหาคิวได้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับฤดูกาลหน้านี่คิวของสาวน้อยนี่ก็ยังมีพอมีคิวว่างอยู่บ่แต่ว่าได้ยินข่าวว่า
อืมนั่นแหละ อืม อืม
สองร้อย กว่าคิวงานแล้วก็น่าจะมีว่างอยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าภาพก็สามารถโทรกิ้งก้างหาบอโจได้เลยนะครับผมว่าเสียไปลงไสลงมือใดก็สามารถหาคิวได้เลยครับ
โทรไปหาเพิ่นได้อืม แม่น แม่นถ้าเป็นฤดูกาลที่แบบว่าอ่าเขาเอิ้นอิหยังเกาะวันสำคัญวันอิหยังนี่ก็สิบ่มีแล้วเออฮอดหกแปดพู้น
อืม อืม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 แม่นแต่ว่า แต่ว่าคุ้มแน่นอน
อืม
ผู้จัดหรือว่า
อืม
ผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพที่เอาทั้งสาวน้อยไปในช่วงนี้เนาะที่กำลังเป็นกระแสที่สุดเนี่ยเอาไปในช่วงเนี้ยคือคุ้มแน่นอนบ่บ่มีขาดทุน
เจ้าภาพอืม อืม คุ้ม เกินอืม
ล้นสังกะสีอืม
ล้นแม่น ล้นโอเคเราก็มาอัปเดตข่าวสารของบอโจของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเพียงเท่านี้เนาะอืมเราสองคนไปละค่ะ
อ่ะโอเคครับ ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ